นี่ไอศครีมที่น้องถูกใจสั่งเป็นรูปอะไรเอ่ย
หัวใจ
เป็นรูปหัวใจ ริง นี
เดี๋ยวน้อง่ใจขอชิมก่อนนะคะ
อ่ะชิมชิมชิม
นี่เลย
อ่ะ มันเป็นไงลูก
แข็งเอาก็อร่อย
แข็งแล้วก็อร่อย อ๋อไหนไหนแม่ชิมมั่งได้ไหมลูก
ก็เดือดมาก
เอาเหรอคะไหนแม่ชิมหน่อย อืม เป็นไอศกรีมรสนมเข้มข้นมากค่ะ อืม อะไร มันหวานมากนะคะเนี่ย อืม
อืมอร่อยมาก เข้มข้นค่ะ
อืม แม่กินมั่ง อืม แม่ว่า ไอเนื้อไอศกรีมข้างในอะอร่อยกว่าไอที่เคลือบเคลือบอีก มันเป็นรสนมแบบเข้มข้นเลยอะค่ะอ๋อ นี่ของแม่แหละถูกใจ นี่ค่ะ
เอาใจขอดูรูปภาพหน่อยนะ
ว้าว อันนี้เป็นชีสเค้กนะคะ เป็นไอศครีมชีสเค้กราดด้วยซอสบลูเบอร์รี่ค่ะ
แม่
ว้าว
แม่แม่แม่ป้อนหนูอันนี้หน่อย
ได้ลูก
หนูป้อนแม่แล้วแม่ป้อนหนูตรงนี้
หนูจะเอาอันไหน เอาช็อกโกแลตนี่เหรอลูก
แล้วก็ใส่ตรงนี้
กินโลโก้เขาก่อนเลยเนาะ อืม เป็นไงลูก ไหนแม่ขอขอชิม มันเป็น ชีสเค้กบลูเบอร์รี่ ข้างล่างมันน่าจะเป็นพาย อืม ซอสบลูเบอร์รี่เปรี้ยวมาก น้ำลายสอเลย โอเค สวัสดีค่ะ <laughs> เด็กๆมาทักค่ะ ขอบคุณค่ะ เอโบกมือบ๊ายบายหน่อยลูก นี่กล้องอยู่ตรงนี้กล้องอยู่ตรงนี้บ๊ายบาย <laughs> อ่า
อิ่มของหนูแล้วยังไม่อิ่มของแม่ แม่
ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
แม่อิ่มของหนูแล้วไม่อิ่มของแม่
เอาอิ่มของหนูแต่ไม่อิ่มของแม่ใช่ไหม ได้ ชีสเค้กมันแบบว่าเหนียวนุ่มดีจังเลยอ่ะ ชีสอ่ะ ก็แบบอ่าเนี่ยเอ๊ะพายข้างล่างมันแข็งไปนิดนึงนะ
เอาชีสมา
อร่อยจัง
น้องใจจะทายชีสเค้กให้คุณแม่นะคะ
อื ม อืม อ่าวันนี้ก็ครูนกเล็กก็พามาเที่ยวที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ครูนกเล็กกับน้องถูกใจมานะคะ ก็เดินดูนู่นดูนี่ ก็มาปิดท้ายด้วยการรับประทานไอศครีมนะคะ ก็อร่อยเดินเพลินๆดีนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอ
กินไข่
เดินจนเหนื่อยทานขนมจนเกลี้ยงเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กและน้องถูกใจนะคะ ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram ค่ะ กด Subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ